สวัสดีครับมื้อนี้ลาบปากพี่น้อง มาบ้านยายบุญ มาพ้อไส้งัวไส้อ่อนพุ่นนะพี่น้อง FC ไส้อ่อนงัวราคา 8,000 พะนะว่า ไปยงหวบใส่เขาเบิดเลยพุ่น กับอันหนูน้อยไตลาว ไปมานี่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งทางเมืองนอกเบิ่งแหน่ ผมก็สิลืบเอาหนูน้อยไตลาวนี่ นี่ ลืบแล้วก็สิอันก้อย เอาไข่มันถิ่มพี่น้อง เดี๋ยวซิมให้พี่น้อง FC เบิ่งหน่อยครับ หนูน้อยสิปั๊บเลยครับ ใส่อ่อนๆจักคำก่อน พี่น้อง งัวราคา 8,000 เดี๋ยวบุญมาจับแม่ยายบุญ
นำเลย
ไปห้องยายบุญ แต่ไทย FC ได้นะ
สวัสดีค่ะ
มาทำไม
เจ้าของบ้าน
กำลังสินึ่งข้าว
กำลังสินึ่งข้าวว่าซั่นพี่น้องบัดนี้ ว่าอย่ายงเพิ่นได้ไส้งัวมาซอย มาจนซิมสู่ FC เบิ่งแหน่ เนี่ย
นำเลย นำเลย
พี่น้องมึง โอ้ย ไส้ไหม เหนียวตุ้ยๆ พี่น้อง มันงัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยราคา 8,000 บ่ตัวใหญ่เด้ พวกกองๆ นี่ละงัวก็ได้ เจ้าเพิ่นเอามาใส่
พวกหนูน้อย
หนูน้อย หนูน้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเล่นมันหนูน้อยละก้อย แม่นี่ ไข่มันมี หมูก้อยก็ก้อย หมูย่างก็ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลาภปากสร้างอุดแล้วมื้อนี้ บ่นึกบ่ฝันว่าจะได้กิน ไส้อ่อนพี่น้อง มาปั๊มไก่ มันเหตุบังเอิญ บ่นึกบ่ฝันเลยพี่น้อง
มันก็คือหนูน้อยอีหลีเนาะ
หนูน้อยไตลาวพี่น้องนี่ สิก้อย ตัดครึ่งบับ ทีนี้ สิลืมเอาหนูน้อยซะก่อนก้อย มื้อนี้ก้อยหนูน้อยไตลาว ครับ ลืมเอาแต่ อันนี้เลยพี่น้อง นี่ขอรอ ไข่มันก็สิเอาถิ่ม พวกไข่บ่เอาเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่ตะยง
โอ้แซ่บครับพี่น้อง มา ก้อยใส่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เบี้ย
กินแล้วครับ
ใส่งวดที่ปอ ราคา8,000
แต่ว่าจะใส่บริเนียนไหม
ไว้เอาเนื้อมันเนาะ ไว้ใส่
เอาแม่ใช่ไหม FC มึงดู
ว่าเบาแล้ว
<laughs>
<laughs> กินว่าเป็นครับ
เอาสุกว่าท่านครับ
แต่ว่าผู้มักกระเสียบได้ครับเป็นตะเสียบตะเสียบ
คุณนะ นี่มีหนูน้อยพร้อมครับก้อยใส่หนูน้อยแต่ยงมีหนูน้อยพร้อม หนูน้อยก็มี นี่ครับหนูน้อยไตลาว
หอมบัวใส่ปะ
นี่หอมบัว
หอมแดงไหม
หอมบัวแดงไปเพื่อนอย่างเงี้ย
โอ้ยหนูน้อยพี่น้องบัดนี้ หนูน้อยบัดนี้จังปานหยัง
บอกกับทุ่มบอกไปกิน
นี่ไหมครับ
อันนี้ว่าจะขั้นสมพักเขาเรียกเรียนนี่มากเลย
บอกเข่งๆรถ
พี่น้อง ลูกหนูใส่อ่อนมันบัดนี้แก้วเพียบัดนี้
ห้องใช้บัตรโคกลางไหน
เออบางคนกลางเลย ก้อยใส่ง่ายๆอ้ายหยำไฟดี ให้คนหนัง
บ่เป็นหน่อยๆเด้อครับใส่เอามาพุ่นนะครับนี่ อันนี้คือแก้วขี้เพี้ย ใส่อ่อนอะไรจะว่าเป็นอันเหนียวอีเล่เด้พี่น้องแต่ว่าก็ขม เห็นบ่มันอ่อนปานวุ้นว่ะพี่น้อง
นั่นบ่
ปานวุ้นพี่น้อง
ห่อนพวกเอานั่นมาในพวกเอาสวยมาใส่อันนี้ไข่ สวยไหมปลาเอส
เอ้ยใส่บักซีซิเข้าไปมันแห้งจังพี่น้องบัดนี้ เฮ้ยไม่อยากพากเลยบัดนี้
ห้องนายกเนี่ย
มานายกมา อยู่ไสเดี๋ยวดิ
ซุ่มไปตัว ซุ่มคือยังเนี่ย ครับ เอ้ามากินข้าวกินข้าวแล้วเด้อ
หลังจากเกิดว่า
มื้อหลังมื้อหลัง
บ่ได้กินง่ายเลย
บ่ได้กินง่ายดอกมาแม่เขามากินข้าวทุกคนนี่
แล้ว
มา ก้อยใส่แต่ยุ่งเอามาใส่บุใส่อ่อน
ขั้นได้กินมื้อรุ่นน่ะจักครั้งซุ่มมื้อรอบจักหาตัวหกตัวจักครั้งซุ่มไว้
ครับ
ขามื้อนี้เจ้าก็กินกับพ่อใหญ่นั่นก็ได้นั่น กินกับพ่อใหญ่มุ่น
เอา จะมาเห็นกินก้อยใส่เอาที่หอดจะมาทั่วหาห้องหา
พี่น้องใส่หน่อย อ่อนมันคือ งัวใหญ่มันพี่น้องงัวน้อยเนี่ย
อ่อนยำยำปอดๆเนาะ แซ่บ
มันมาเลย
เอา อันนี้แก้วคุยแน่อันนี้แก้วขี่ปลาข้างใต้เป็นตับปลาด้วยครับเนี่ยเบิ่งมันปลานิ่นด้วยครับทั้งเครื่องเนี่ย
เรื่องคือปลาอยู่
ฮะขี่ปลานิ่น แก้วขี่ปลานิ่น แก้วขี่ปลานิ่นอันนี้ไก่ซอยไก่ซอยก้อยใส่พี่น้องมีหอดหนูหน่อย
เอาเราพี่เรา
โอ้ยเอาเลยได้เบรกไม่ไงผมเนาะมึงตึงเมียมองยัน พี่น้อง เหนียวตุย
น้อง ใส่หอมบัวหัวแดงน้ำมาเนี่ย ครับน้อง ครับครับ
หวานจ่อยๆพี่น้อง ทำไม
ครับ หาซุปอยู่ครับ
มา
หาซุปอยู่
สาสุกอยู่ประจำพี่น้อง กินจะมาเป็นพี่น้อง
บ่ทัน ถนัดบ่เป็นไปได้ครับ
มีหนูหน่อยพร้อมเนี่ยเห็นบ่หนูหน่อยพอรอแค่แลเลยพี่น้อง ปอกเอาเบิดเนี่ย แต่เรื่องหนูหน่อยก็มี
นี่
เยี่ยมออกจากที่กินเราครับ
หน่วยพี่น้องมาเนี่ยอัดหน่วยซ้ำมา
น้ำปลาใส่ไข่เอาไข่อยู่ปะ
โอ้
ก็ใส่ล้วนๆบ่มีเนื้อผสมเลยพี่น้อง
นี่ สุกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาลองดูนี่สุกนี่จะครัวสุกพี่น้อง
คนทั้งสี่ครับ โอ้ปานขัวไข่วะ
แซ่บครับ
แม่นปลาหัวไข่
หวานจ่อยๆเด้อ
เกี่ยอ่อนมันเนาะ
เพียอ่อน
โอ้ แซ่บกันพี่น้อง
เป็นไง สุดยอด
เฮ้ยอ่อนบ่ขม
แซ่บเนาะ
มันๆครับ
มันๆเลยครับพี่น้อง
อืม
อันนี้ครัวแล้วนั่นครัว อันนี้ดิบ เบิ่งสีสังเกตเบิ่งสีใบหอม
มันเป็นมันๆเนาะ
มัน บ่ขมดอก
เนื้อมันติดมัน
ผักก็มีจังซี่ล่ะพี่น้อง
เนื้อติดมันซอยออกติดมีดตุยๆเลย
มันอ้วน
เนื้อมันจะบ่งาม
กินได้มั้ง
มันอ้วน
กินเข้าไปไม่อิ่มละ หน่อย คุยกับเจ้าเพียมันเหนียวตุยๆติดคำเขาเลยพี่น้อง พักก่อนนะ
ฮัลโหลครับ
มาเด้อตะเภาเว้ย ใส่อ้วน ได้กินแต่อยู่
นั่งครับ
แถวนี้แหละ
เรื่องเพื่อไปกินมาบุ้งเรื่อง
นั่งครับเอาที่ไหนอาจารย์ พอดีนะมากินก้อยใส่
ผู้ใด
อาจารย์ต้องเอาเข็มไปฉีดมาอย่าง
โอ้คำผม ดิ่วเลยว่ะ ใส่คนเลยเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บวกที่สองพี่น้องหมดเลย
มีบ่ไง
แบบไงเลย
ขาเป๋มัน
ค่าโค้งกับมดกวดสองกวดเนาะ
ฝากกดติดตามมัน แต่ยงเลยเด้อครับผู้ใดเป็น FC แต่ยงก็ได้
ตะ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 เออ
ฝากเงินมาซื้อเหล้าขาวเนี่ย พอเบาเด้อ พอแล้วใส่เบรกบ่ไงจนวินหัวอีกแล้ว ครับรถบ่ฮอดร้าน เอาตุ้ยไหมครับ
ใส่กับพริก
กำลังทา สายกินคือกันครับ บ่ฮอดใส่เลย
บ่ทันได้เคยกินลองกินกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันครับ บ่มีกินเพียเลย นะครับ สุดยอด
อืม
ครับพี่เซ่ สุดยอดนะครับ
อ่อนหัวหน่อยเนาะ เราจะปอกหน่อยของแข็งเนาะ
แม่น
พี่กวนที่ต้นนี่
มันรีปัวหน่อย พี่แอมนี่ ให้กูบัวมาตุ้ยเพิ่นนั่นนี่ แล้วกำลังมาบ่
กำลังมาครับ
เสือที่ฉันเท่าเลี้ยงสามตัวเลี้ยงปันลูกกัน
ไป
แล้วเลือก
เด้
นี่ตัวงามมาคือมันเลี้ยง
โอ้จังคุยเกี่ยวใช่
ผมยำเถอะแล้ว
มันจังขมดีจังเว้ยจังคุยแก้วใช่
แก้วด้วย
เหนียวครับ
เพียงว่าไหนเป็นเห็นแล้ว แนวติเด้ แต่ว่ากับขมนี่ขมริ้วเลยบางอย่าง เพียงหัวพุ่งน้อมเป็นทีเดียว
ลูกหนูกับใส่มันมาเนี่ยใส่กับเข่ามาเนี่ย
สายเบรกแล้วนะ
พริกเมืองอีกแล้ว
สายเบรกแล้ว
สุดยอดมาเลย ของแซ่บ
นี่มักกินแต่นี่ครับหนูน้อยไตลาวเนี่ย มันมีหนูพร้อมเด้ แซ่บบ่ยะแต่ละมา
จะจำ ไปใส่เลย จะกินเท่าละเท่าเหลือไว้ฮะ
ไป
จะจำ กินกาตาม ตามหาไปแห้ง
เอาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะเอาไป
ครับผม
เจอกันคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับเจอกันที่หน้า
ครับผมสวัสดีครับ